กี่ขวบแล้วครับพี่เชพี่เจสวัสดีครับ26แล้วครับ26แล้วครับเจเลอร์เมื่อไหร่เราจะมาทำเพลงกันครับ คิดถึงพี่เจนะครับ เมื่อไหร่พี่เจจะมารอสิงสถิตอยู่ที่บ้านผมแล้วเราจะได้ทำเพลงกันสักทีครับ26แล้วยังหล่อเหมือนเดิมเฮ้ยพี่ ยังไงผมก็สู้พี่ไม่ได้ว่าพี่เจใครมันจะไปแบบ คนอะไรอยู่ในที่มืดก็สามารถส่องแสงสว่างออกมาได้ไหม รับไม่ได้จริงเมื่อไหร่ผมจะเท่เท่าพี่ชายผมสักทีเนี่ย เป็นเรื่องที่ยากที่ผมจะเข้าใจได้แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วอะพี่ผมไม่เข้าใจจริงพี่เจ <laughs> พี่เป็นหิ่งห้อย <laughs> Bro bro Nice. What's up, Paris? You wanna come live? เฮ้ยพี่เจกลับมาแล้วว่ะพี่เจทำอะไรเนี่ยพี่เจอยู่ไหนเนี่ยพี่เจกลับมากรุงเทพยัง พี่เจกับไอซ์เปล่า มาไลฟ์เปล่า Come on bro. ว่างกันเปล่าวะ ชวนได้เปล่าวะ Can right now I see พี่เจว่างไหมครับ เฮ้ย
ขอโทษ ลืมกลับกล้องอ่ะ
กลับไปไหน
โคตรได้เมื่อกี้ จังหวะเมื่อกี้ผมให้เลย
หรอ
ตั้งแต่ หิ่งห้อยนะ
ไม่ได้ยินเลยเนี่ยไม่ได้ยิน
ไม่รอบกลับกับพี่
แป๊บนึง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 แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
รอกลับแป๊บนึง
สุดยอดปะ พี่ชายผมสุดยอดปะ
มันเห็นเราปะ
ตัวตึง number one
เขินเลยว่ะ
number one ให้ number one อยู่ไหนกัน เนี่ยอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงมีคนอยากคุยด้วย น่าจะนานกว่าเช่แต่ว่า
โอเคครับ
Happy birthday
Happy birthday จุ๊บปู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 
I love you bro Love you bro Love you bro I love you bro
คืออะไรอ่ะ
Love you bro.
Love you.
Yeah โคตรคอนเทนต์นะบอกเลยว่าสุดยอดมากเลยว่ะ เมื่อกี้เป็นจังหวะที่ เปิดมาก็ เจอแชมเปญ